แหม จิกกันกระโปรงขาดเลยไหมคุณเอ้ย
ก็เทพบุตรเทพธิดาอะไรประมาณ
เดียเออ
มึงพูดเอาซะมีปัญหากันไปหมดเลยนะ
กวนหน่อย
ใช่
อ่าจะเป็นแบบกวนๆหน่อยอ่าก็จะเป็นเป็นแบบว่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทีมงาน
หัวเราะอะไรกันนักหนาคุณแจ๊ค
ผมอ่ะอ่ะครับพร้อมแล้ว
ขอบคุณมากคำแท่งใจอยู่ ที่ไข่ระหว่างคุณ หรือสกาย สองสามเปิดครับ
แหม จิกกันกระโปรงขาดเลยไหมคุณเอ้ย
ก็เทพบุตรเทพธิดาอะไรประมาณ
เดียเออ
มึงพูดเอาซะมีปัญหากันไปหมดเลยนะ
กวนหน่อย
ใช่
อ่าจะเป็นแบบกวนๆหน่อยอ่าก็จะเป็นเป็นแบบว่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทีมงาน
หัวเราะอะไรกันนักหนาคุณแจ๊ค
ผมอ่ะอ่ะครับพร้อมแล้ว
ขอบคุณมากคำแท่งใจอยู่ ที่ไข่ระหว่างคุณ หรือสกาย สองสามเปิดครับ
แหม จิกกันกระโปรงขาดเลยไหมคุณเอ้ย อย่างอื่นมาก่อนไหม ไม่เคยประกวด
ในแบบนางแบบ
หรือว่ามาประกวดก็อีกทีก็เป็นนายแบบเลย
อ๋อเคยครับแต่ก็เทพบุตรเทพธิดาอะไรประมาณ
เรื่องเดียวกันเลยเหรอ
ใช่
เก็บเป็นความลับ
เก็บเป็นความลับครับเดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งแล้วก็
บทประมาณไหน
แจ๊สอะ
แบบยังไงฮะ
ฮะ เดียเออ
มึงพูดเอาซะมีปัญหากันไปหมดเลยนะ
กวนหน่อย
ใช่
อ่าจะเป็นแบบกวนๆหน่อยอ่าก็จะเป็นเป็นแบบว่า
คุณเดินแบบให้พี่ดูหน่อย
คุณเวลาสไตล์คุณเดินแบบเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบไหน
ของผู้ชายส่วนมาก
ทำแบ่งอ่ะถ้าแบ่งมีประเภท
มีประเภทเดียวครับคือเดินอันนี้เดินนี่เดินอันนั้นวิ่งฮะ
แจ๊ค
ก็เดินแบบมีแบบเดียว
แจ๊คไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปห้าสิเอ
อก่อนไปคุณก่อน
โอ้เราโคตรจริงจังโคตรดีอ่ะ
ได้เลย
เออ
จริงจังไม่ขึ้นจริงจังไม่ขึ้น
ขอให้โชคดีแล้วกัน
ขอบคุณครับ
สู้ตายนะ
ครับ
ขอบคุณขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทีมงาน
หัวเราะอะไรกันนักหนาคุณแจ๊ค
ผมอ่ะอ่ะครับพร้อมแล้ว
ขอบคุณมากนะครับใครเอ่ยจะได้ทองคำมูลค่าสองหมื่น
หนึ่งสองสามไปครับ
คุณ เขาอาจจะแสดงก็ได้นะ
เขาแสดงอยู่แล้วครับ
ไม่มีเหมือนกัน นี่ก็คิดแท่งใจอยู่ ที่ไข่ระหว่างคุณ หรือสกาย สองสามเปิดครับ หมดเวลาแล้วนะครับอย่าลืมติดตามพวกเรานะฮะเวทีทองเวทีเธอเวลาบ่ายโมงตรงที่ช่อง Workpoint กด ยี่สิบสาม วันนี้สวัสดีครับ